สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักแตงโมแล้งครับ หลังจากที่ถ่ายไปEP ก่อนนี่ครับ แตงโมแล้งแตงโมหลังนาปลูก โดยการ บ่หดน้ำบ่ใส่น้ำพอหยดครับ เบิ่งครับ ได้หน่วยแล้วเด้อครับ มีหน่วยแล้วครับ เบิ่งความเขียวครับ แล้วก็เบิ่งดินครับขาวๆเลยครับ บ่ได้ใส่น้ำแม้แต่หยดเดียวครับในการปลูกครับ เป็นบักโม่หลังนาครับ กำลังออกหน่วยครับ ออกลูกออกผลครับ เบิดทุกเครือครับ เครือละ2หน่วย3หน่วยครับเบิ่งทีละ กำลังไงครับ ประมาณวันที่15กุมภาพันธ์นี่จะเริ่มได้เก็บแล้วครับ ที่เครือนี่คักครับมี4หน่วยครับเครือนี่5หน่วยครับ เบิ่งทีละความสมบูรณ์ของเขา พี่ครับบ่แม่นหน่วยน้อยนะครับหน่วยใหญ่นะครับพูน5หน่วยครับเครือนี่ ความสมบูรณ์ เครือนี่ มาทางนี้เห็นหน่วยหนึ่งครับ แต่ว่าหน่วยใหญ่ครับทางนี้มาออกมาทางผี2เครือครับบ่เห็นหน่วยครับ น่าจะเป็นในความ แข็งแรงเนาะ เบิ่งทำไมครับ เบิ่งทีละครับ กำลังไงครับ หน่วยนี่เต็มเลยนะครับ เต็มป่าเลยครับ ป่า เครือข้าวโพดบางทีละครับ มีแต่หน่วยคักๆเลยครับ แตงโมแล้งแตงโมอีสาน ปลูกหลังนาครับ บ่ได้ใส่น้ำแม้แต่หยดเดียวครับ ของจริงครับบางทีละครับ บ่มีดอกครับว่าสิตักน้ำมาหด หดจังไดเบิ่ง เงาเพิ่นได้ครับเบิ่งเงาเบิ่งเครือเพิ่นได้ แห้งแก่นๆเลย พูดแห้งๆเลยครับ แต่ก็มีหน่วยเสยครับ นี่แหละครับ นี่ครับตรงโค่นนะครับ โค่น เครือกระยาวมาหน่วยครับ โอ้นต้นเลย โอ้ นี่นะ ดกคักครับ มีแต่หน่วยบักโม่นะครับนี่ ถ้าขายหน่วยละ10 บาทนี่ได้ 2,000 ครับ แต่เพิ่นปลูกนี่ เพิ่นใส่ซองปลูกเนาะซองละ15 บาทนี่ แค่หาซองครับเพิ่นปลูก เหมือนพี่ละครับ นี่เบิดทุกเครือเลยครับนะ หาเบิ่งชัดๆนะเห็นหน่วยมันเลยครับนะ หน่วยมันเต็มเลยครับ เนื้อที่งานกว่าๆครับเกือบ2งาน รวมกับแตงไทยครับ เต็มเลยครับ บักโม่แรงบักโม่อีสานครับ น้ำหยดหนึ่งกับบริใส่ครับ ฉีดยาเพียครั้งเดียวครับตอนออก เครือใหม่ๆครับ แล้วก็ปล่อยเลยครับ ธรรมชาติเลยครับบัดนี้ หวานเจี๊ยบนะครับ ตอนอากาศร้อนๆครับ มาปาดกินสดๆข้าสวนนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับนี่ หวานแบบธรรมชาติครับหวานแบบบ่ได้ปรุงแต่งครับ ปลอดสาร1,000,000%ครับ ห้องพื้นแค่ขี้ไก่แกบครับ7กระสอบครับ นี่แหละครับ ดีกว่าปล่อยพื้นที่ให้มันว่างเปล่าเนาะ เกี่ยวเขาออกแล้วกะ เอาขี้ไก่แกบมาโรยแล้วก็ไถกบแล้วก็ปลูกเลยครับ ง่ายๆครับแต่ได้ใจความครับเอาครับ EP นี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวมือหน่วยใหญ่ๆสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ